สวัสดีค่ะ อาจารย์อ้อมนะคะ อาจารย์รจนกรแบ่งทิศจากภาควิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะสำหรับหัวข้อที่รับผิดชอบ และก็จะแนะนำให้ท่านผู้ประกอบการใหม่ได้รู้จัก และก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการสื่อสารประชาสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์ และก็การสื่อสารการตลาดไปรับชมคลิปกันได้เลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าท่านผู้ประกอบการนะคะที่ต้องการจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนของตัวเอง แล้วก็ไปต่อยอดในเชิงธุรกิจเนี่ยเรามีแนวทางยังไงกันบ้างนะคะ หัวข้อแรกสำหรับวันนี้ก็คือเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ตัวผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะหาจุดขาย ทีนี้เนี่ยตอนนี้ผู้ประกอบการก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตขึ้นมาอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเราอาจจะต้องหาจุดเด่นนะคะเพื่อที่จะสื่อสารไปถึงผู้รับสาร ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะขายของเนี่ยคือของของใครเนี่ยมันก็จะเหมือนกันหมดทุกคนใช่ไหมคะหลายๆชุมชนบางทีเนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่มีหน้าตามีลักษณะมีรูปร่างอะไรเงี้ยเหมือนกันนะคะทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะขายของแล้วก็ทำให้ของของเรามีจุดเด่นขึ้นมาเนี่ยนะคะเราก็จะต้องค้นหาจริงๆเชื่อว่าสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยนะคะก็จะมีจุดเด่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะหยิบยกจุดเด่นอันไหนที่รู้สึกว่ามันอันนี้แหละใช่เลยนะคะหรือว่าแตกต่างจากเจ้าอื่นนะคะวันนี้ก็แนะนำนะคะวิธีการในการวิเคราะห์ตัวผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะหาจุดขายอย่างเช่นอันที่1เนี่ยเราก็จะต้องไปดูก่อนว่าคุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติของตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอะไรที่มันโดดเด่นที่สุดนะคะคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์หรือว่า product feature ตัว feature เนี่ยก็จะบอกว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงหีบห่อบรรจุภัณฑ์อะไรเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็เหมือนเวลาเราดูคลิปรีวิวต่างๆใช่ไหมคะเราก็จะเห็นว่าพวกรีวิวเวอร์เนี่ยเขาก็จะบอกว่าสเปคของผลิตภัณฑ์อย่างเช่นสมมติว่าเป็นสินค้าพวกเทคโนโลยีอะไรพวกนี้นะคะอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเนี่ยขนาดเท่าไหร่หน้าจอเท่าไหร่พวก CPU พวกอะไรต่างๆเนี่ยมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหนใช่ไหมคะอันนี้มันก็เหมือนกับเป็นการบอกว่าคุณสมบัติหรือว่าคุณลักษณะนะคะที่เราสามารถมองเห็นได้เนี่ยนะคะมันคืออะไรนะคะจริงๆอาจจะมีเป็น5ข้อ10ข้อเลยเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันนะคะว่าอะไรดีที่เราจะเอามาชูเป็นจุดเด่นในเรื่องของคุณลักษณะอันที่2นะคะก็จะเป็นประโยชน์ของผลิตภัณฑ์แน่นอนอยู่แล้วว่าคนที่เป็นคนซื้อนะคะหรือว่าผู้บริโภคของเราเนี่ยเวลาเขาซื้อของบางทีเขาอาจจะไม่ได้ใส่ใจหรอกว่าคุณลักษณะหรือคุณสมบัติของมันเนี่ยเป็นยังไงแต่เขาจะสนใจว่าประโยชน์ที่เขาได้นะคะจากการใช้งานผลิตภัณฑ์นั้นๆเนี่ยมันมีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเหมือนกันก็คืออาจจะมี5ข้อ10ข้อก็ได้นะคะแล้วก็เราค่อยมากรองเอาทีหลัง ส่วนการหาคุณลักษณะเด่นหรือว่าประโยชน์ของผลิตภัณฑ์เราที่จะเป็นจุดเด่นเนี่ยนะคะเราก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อที่จะดูว่าแล้วถ้าเราเทียบกับสินค้าของคู่แข่งหรือผลิตภัณฑ์ของคู่แข่งเนี่ยเราแตกต่างยังไงนะคะเพราะว่าสินค้าอย่างที่เรารู้กันว่าสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเนี่ยมันเหมือนกันหมดอยู่แล้วแต่เราก็จะต้องดูว่าของเราเนี่ยทำไมผู้บริโภคหรือว่าคนซื้อเนี่ยจะต้องเลือกซื้อของเราทั้ง3ประเด็นวันนี้นะคะก็คือเรื่องของคุณลักษณะคุณประโยชน์แล้วก็ความแตกต่างของผลิตภัณฑ์เนี่ยเราค้นหาเพื่อที่จะหาจุดขายหรือว่า selling point ที่พอเราได้จุดขายแล้วเนี่ยเราจะง่ายละเวลาที่เราจะสื่อสารกับผู้ซื้อหรือว่าคนที่จะเป็นลูกค้าของเรานะคะแต่อย่าลืมว่าจุดขายของเราก็จะต้องมีความโดดเด่นและก็แตกต่างมีอะไรที่มันไม่เหมือนกับคู่แข่งหรือว่าแบรนด์อื่นๆที่มีอยู่ในท้องตลาดณตอนนี้ทีนี้เอาประเด็นแรกนะคะเรื่องของคุณลักษณะหรือว่าคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะวิเคราะห์หัวข้อนี้นะคะโดยดูจากตัวผลิตภัณฑ์ของเราเองนะคะว่าเขามีคุณลักษณะรูปร่างหน้าตาหรือแม้กระทั่งพวกหีบห่อบรรจุภัณฑ์ยังไงนะคะอย่างเช่นอาจจะ ลองยกตัวอย่างตัวที่โดดเด่นของเราคือคุณลักษณะหรือฟีเจอร์เนี่ยนะคะมันก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้หรือพูดง่ายๆก็คือเราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้จากตัวผลิตภัณฑ์เองนะคะอย่างเช่นสมมติว่าสินค้าขนมข้าวพองอันนี้นะคะเราก็จะเห็นคู่แข่งใช่ไหมคะคู่แข่งอาจจะมีหลากหลายเจ้านะคะแต่ว่าสิ่งที่เราจะโดดเด่นแตกต่างจากเขาก็คืออาจจะดูในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ก็ได้คือถ้าธรรมชาติของขนมพวกนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่เวลาเรารับประทานแล้วเราไม่สามารถทานหมดในครั้งเดียวใช่ไหมคะเรื่องของการมีบรรจุภัณฑ์ที่เป็นบรรจุภัณฑ์ที่สามารถเก็บตัวผลิตภัณฑ์ได้นานหรือบางทีถ้าเป็นพวกอาหารหรือว่าของกินอะไรต่างๆเนี่ยเราอาจจะดูที่เรื่องของรสชาติไม่ใส่ผงชูรสพวกนี้นะคะหรือว่าเป็นสูตรเฉพาะสูตรดั้งเดิมนะคะหรือถ้าเป็นพวกผลิตภัณฑ์ผ้านะคะเราอาจจะลองดูฟีเจอร์ที่อย่างเช่นพวกทอด้วยมือซักแล้วสีไม่ตกนะคะรีดง่ายสามารถที่จะนำไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้หลากหลายอย่างนี้เป็นต้นนะคะหรือว่าถ้าเราลองดูตัวผลิตภัณฑ์ของเราแล้วเนี่ยมันมีความเป็นเอกลักษณ์อย่างเช่นอาจจะเป็นพวกผลไม้อบแห้งอะไรพวกนี้นะคะแล้วมันไม่มีการเติมน้ำตาลนะคะข้าวนะคะที่ปลูกแบบออร์แกนิกหรือว่าข้าวที่ปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีนะคะสรุปก็คือการวิเคราะห์คุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ก็ดูจากรูปร่างหน้าตาที่เราเห็นภายนอกท่านผู้ประกอบการอาจจะลอง list ดูก็ได้นะคะอาจจะมีสัก5รายการ10รายการนะคะแล้วก็เช็คดูแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลองคัดเลือกว่าอันไหนที่มันจะแตกต่างนะคะจากคู่แข่งที่มีอยู่ในท้องตลาดตอนนี้นะคะประเด็นที่2ค่ะก็คือเราจะวิเคราะห์ตัวคุณประโยชน์หรือว่าประโยชน์ของผลิตภัณฑ์หรือว่า Product Benefit นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นการวิเคราะห์ความพึงพอใจนะคะที่ผู้บริโภคจะได้รับจากการบริโภคผลิตภัณฑ์หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ อย่างเช่น อาจจะเป็นเรื่องของการปลอดภัยต่อสุขภาพ อาจจะเป็นเรื่องของการประหยัดเงินในกระเป๋านะคะ ใช้งานได้สะดวกปรุงอาหารได้หลายเมนู ใช้แล้วอาจจะมีผิวเนียนนุ่มสวยงาม อย่างเช่นพวกผ้าอย่างเงี้ยดูแลรักษาง่ายรีดง่าย มีส่วนช่วยในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมต่างๆ อันนี้เราจะไปดูที่เวลาผู้บริโภคใช้แล้วเนี่ยเขาได้รับประโยชน์อะไรบ้าง ซึ่งมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจที่จะซื้อสินค้าของเราได้ง่าย ทั้งคุณลักษณะแล้วก็ประโยชน์ของตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็จะต้องมาดูว่าที่เรา list ออกมาแล้วมันมีเยอะๆเนี่ยนะคะ มาดูว่าอันไหนที่มีความแตกต่างบ้างนะคะ ซึ่งเวลาเราวิเคราะห์ความแตกต่างของผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะ เราก็จะเอาไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคู่แข่งที่เขาเป็นเจ้าตลาดอยู่แล้ว เป็นเจ้าเก่าแก่เจ้าดั้งเดิมอะไรก็แล้วแต่กับคู่แข่งที่อาจจะเป็นคู่แข่งใหม่ๆ ในปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันเนี่ยมันมีค่อนข้างสูงนะคะ เนื่องจากว่า know how ในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์นี้นะคะ ใครๆก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมคะ แต่ว่าความสำเร็จนะคะของการทำธุรกิจเดี๋ยวนี้ก็จะต้องขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถที่จะสื่อสาร แล้วก็สามารถที่จะเข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้มากน้อยขนาดไหน ซึ่งเมื่อเรารู้แล้วว่าคุณลักษณะประโยชน์ของผลิตภัณฑ์เราเนี่ยคืออะไรบ้างทีนี้เราลองมาดูว่าถ้าเราเปรียบเทียบกับคู่แข่งเนี่ยเราจะมีความแตกต่างยังไงนะคะ ลองวิเคราะห์ใน 5 ประเด็นนะคะ ก็คือประเด็นแรกเนี่ยความแตกต่างด้านผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ดูว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยของเราแตกต่างกับของคู่แข่งยังไงบ้างนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของราคาก็ได้ เรื่องของขนาดนะคะ เรื่องของคุณภาพวัตถุดิบนะคะ กระบวนการผลิตรสชาติการออกแบบบรรจุภัณฑ์อันนี้เราก็จะเน้นดูที่ตัว Product หรือว่าตัวผลิตภัณฑ์เป็นสำคัญนะคะ อันที่2นะคะก็คือความแตกต่างทางด้านบริการนะคะ อย่างเช่นบริการของเราอาจจะมีบริการพวกจัดส่งฟรี หรือเป็นบริการการออกแบบเฉพาะบุคคลนะคะ อาจจะเป็นพวกทำตามสั่งอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์พวกกระเป๋าลูกค้าอาจจะแบบอยากได้กระเป๋าขนาดเท่านี้เท่านี้นะคะ อยากได้ลายแบบนี้แบบนี้ หรือว่าการให้คำแนะนำเฉพาะบุคคลนะคะ บางทีเนี่ยสินค้าบางอย่างต้องการคำแนะนำอย่างเช่น สมมติว่าสินค้าประเภทผ้า อย่างเช่นผ้าถุงอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะแนะนำในเรื่องของวิธีการดูแลรักษา ผ้าบางอย่างไม่ควรโดนน้ำผ้าบางอย่างเวลารีดก็อาจจะต้องแบบใช้ความร้อนต่ำอาจจะเป็นลักษณะบริการหลังการขายก็ได้นะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าตัดสินใจซื้อสินค้ากับเราแล้วเขามีความอุ่นใจ เราสามารถที่จะให้คำแนะนำหลังการซื้อได้มันก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ลูกค้าจะประทับใจร้านของเราในแบรนด์ของเรานะคะ ประเด็นที่3นะคะความแตกต่างทางด้านบุคลากร อันนี้อาจจะไปดูเรื่องของสินค้าที่เราอาจจะมีการใช้ผู้เชี่ยวชาญในการผลิตอย่างเช่น สมมติว่าสินค้าพวกผ้าทอก็อาจจะเป็นการทอจากช่างฝีมือนะคะ ที่มีความชำนาญที่ เป็นพ่อครูแม่ครูอะไรพวกนี้นะคะ มีประสบการณ์สูง มีความเชี่ยวชาญสูงเนี่ยพวกนี้เราก็อาจจะดึงออกมาเป็นจุดขายก็ได้นะคะ อย่างบางทีเราดูไลฟ์นะคะ หรือว่าไปดูหน้าเพจของผู้ประกอบการที่ทำผ้าทอบางทีเขาพาไปที่โรงทอใช่ไหมคะเราก็จะเห็นพ่ออุ้ยแม่อุ้ยกำลังนั่งทอกันอยู่มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าผ้าทอเนี่ยมันมีความพิถีพิถันใช่ไหมคะ มันก็จะส่งผลต่อเรื่องของการรับรู้ในตัวผลิตภัณฑ์ด้วยเช่นเดียวกัน ประเด็นที่ 4 ค่ะ ความแตกต่างทางด้านภาพลักษณ์นะคะ ก็อันนี้อาจจะเป็นภาพลักษณ์ของตราสินค้าของเรา หรือว่าภาพลักษณ์ของตัวผลิตภัณฑ์นะคะ อย่างเช่น สินค้าของเราเนี่ยอาจจะได้รับการรับรองจากหน่วยงานต่างๆนะคะ หรืออาจจะเป็นพวก OTOP ได้รับการสนับสนุน ได้รับการยกย่องให้เป็นต้นแบบอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่สร้างความแตกต่างให้กับตัวผลิตภัณฑ์ และก็ตราสินค้าของเรา ส่วนประเด็นสุดท้ายนะคะ ความแตกต่างทางด้านช่องทางการจัดจำหน่ายนี้ก็ดูว่าเราแตกต่างจากเจ้าอื่นยังไงนะคะ เจ้าอื่นอาจจะมีแค่หน้าร้านนะคะ หรือว่าของเราเนี่ยมีช่องทางที่หลากหลายมากกว่า มีหน้าร้านด้วย มีช่องทางในพวกออนไลน์ด้วย ขายใน e-marketplace แพลตฟอร์มต่างๆ หรือว่าเราอาจจะมีลักษณะของตัวแทนจำหน่าย ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์ตัวผลิตภัณฑ์นะคะ การวิเคราะห์ประโยชน์นะคะ แล้วก็การวิเคราะห์ความแตกต่างของผลิตภัณฑ์เนี่ย อันนี้ท่านผู้ประกอบการก็อาจจะลองช่วยการวิเคราะห์ดูนะคะ อะไรที่เราจะชูเป็นจุดเด่น อย่าลืมว่าจุดขายหรือว่า selling point ของตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะต้องมีความแตกต่าง แตกต่างไม่พอนะคะ ก็จะต้องโดดเด่นด้วยนะคะ เชื่อว่าแต่ละผู้ประกอบการก็สามารถที่จะวิเคราะห์หาจุดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ และก็เป็นโดดเด่นของตัวเองได้สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับท่านผู้ประกอบการที่ต้องการจะวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะหาจุดขาย เราจะพบกันในคลิปหน้าในโอกาสต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ